ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับรายการ YAHUGAMER กันอีกแล้วเย้กูเปิดเสียงโอ้ เรามาอยู่กับเกมนี้นะครับซึ่งไม่ได้มาอยู่กันนานนะครับผมจากช่องหลายช่องนะครับที่ไม่ได้เล่น ก็นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกัน <coughs> นี่เอาตัวพวกนี้ มัน โอ้ตัวนี้ไม่ดีเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึง โอ้ทำไมมันลื่นๆวะ เออไว้ดีใครคุยใครบ้างเนี่ย ยังไม่มีใครคุยกันเลยเหรอเนี่ย ชีวิตว่างเปล่า เอาเป็นตัวไหนดี เดี๋ยวหาก่อน อันนี้ดีไหม อันไหนดีวะ มีอันนี้แล้วอันนี้ก็ต้อง กูใช้อะไรวะอันนี้อ่ะกูไม่ได้อัพอันนี้เลย ช่างแม่งเถอะอัพไป อัน กูก็อัปเดตเต็มแล้วไม่ใช่เหรอวะ ฮะ เฮีย ให้กูงงแป๊บ อ้าวช่างแม่งเหอะ <coughs> มา เอาแบบ King of the Kid King of the Kill Team Deathmatch Fight for Cash Job Boom เอาอันนี้เนี่ย นี่ อย่าไหนก็เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละเริ่มละ มันเริ่มไปละ โอ้ยตั้งหมอนเตรียมนอน โอ้โหครับสุดยอด อ้าว เร็วๆสิรีบเข้ามากันสิ เร็วๆเรารออยู่ ออกก่อนดีกว่าแม่งจะได้หาเข้าอื่น แม่งโคตรช้าเลย เอาตัวนี้โอเค ป้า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  โอ้โห โอเคครับ let's go เลยครับเอ้า go ดิโอเค มา แม่งคนเต็มแมปเลยทีเนี้ย โอเคแต่หน้าจอหนึ่งแล้วก็เกิด สิเฮ้ย อีละเกิด โอเคมาแล้ว เอา เริ่มมาใครลอยหลังกูเลย ฮะ เฮ้ยใครหลอยหลัง โหไม่หนุกเลยอ่ะโหแม่งกากหลอยหลัง กูรู้แล้วใครหลอยหลังกูนี่ไง ตายซะเถอะมึง กูบินแม่งเลย นั่นไง นี่เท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 ่ มึงตายซะเหอะมึง อ้าวไม่ตายอีกมึง กูล่วงเลย กูล่วงเลยครับผม มาเราจะมาเป็นตัวอัศวินบ้าง แหมแมตช์นี้นี่ไม่ได้เรื่องซะเลย ไปว้าไปตรงนู้น ย่อ ข้าจะฆ่าพวกแก เตรียมตัวไว้ให้ดีโอ้ยใครจะถูกฆ่า นี่กูวางไว้ตรงนี้เลย เฮ้ยวางวางวางรีบรีบวาง รีบรีบวาง ไอ้เหี้ย โอเค ไอ้เหี้ย นั่นไง กูว่าแล้ว เฮ้ยสัตว์ แม่ง เหี้ยแม่งลุมกู นี่มึงลุมกูใช่ไหมฮะมึงลุมกูใช่ไหม สัตว์กูลุมบ้าง เนี่ย สภาพตอนมึงโดนลุมเป็นไงเฮีย ฮะ อ้าวเฮียตายเฉย ตายเฉยเลย อาวุธไหนดีสุดอะเอาชิบหายแล้ว มันกดผิด อ๋อ มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะ ฮะเนี่ยจบแมตช์พอดีครับผม เฮียกูฆ่าไม่ได้สักคน ว้าย มึงจะอัพไปไหนวะเนี่ย อะไรปลดล็อกโอ้โหตัวกากครับ กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยฆ่าได้ศูนย์ ไอ้เหี้ย แย่งกูจังเลย มาเอาใหม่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 คราวนี้เป็น นี่ดีกว่าโอเค <coughs> โอ้ย ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับสำหรับ แม่งตอนนี้เป็นหวัดเป็นอึ ทุยเป็นหวัดเว้ยเฮ้ยใคร snowman เฮ้ยมีด้วยเหรอ เฮ้ยอยากได้ snowman ทำเหี้ยอะไรได้วะ เออนั่นดิ มา เริ่มเกมกันดูซิแม่งจะฆ่าได้กี่ครั้งละกี่คนกี่ครั้งละ มา <laughs> กูตั้งไว้ตรงนี้เลย ดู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  ดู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 อุ้ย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  โอ้ยไอเช็ด โอ้เช็ดเลยอะถึงกับโอ้เช็ดเลย มามึงเล่นนี้ใครเล่นปืนสายปืน นี่นี่ นี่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 เฮียมึงยิงกูใช่ไหมมึงฆ่ากูใช่ไหม มึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้มึงได้รู้ มึงได้รู้ โอ้ยเฮียตัวล่อ นี่แน่แน่หลบวิถีกระสุนเหรอมึง เช็ด โอ้เช็ด เช็ดเด้ กูบินเล่นแม่งเลย โอ้ ป้องกัน headshot อะมึง ฮะ มึงป้องกัน headshot อะเหี้ย โอ้ย no เฮ้ย ไม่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 ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ฉันจะอ้อยฉันจะไม่ยอม ปืนมึงอะพังไปก่อนเถอะ จะ เฮ้ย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  ก็รู้นะครับผมว่าก็ทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่าผมหัวร้อนนะครับผมดูจากหัวผมได้เลยครับไฟแม่งไหม้ครับ นะครับ โอ้โล่โล่โล่พังโล่พังจะลุกโล่พังจะลุกเฮีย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 แล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วโล่โล่โล่กูโล่กูโล่กู โอ้ no โอ้เช็ดเช็ดเด้กูกันแม่งเลย นั่นไงชิบหายจนได้มึงเอาระเบิดกูไปแดกไหมเอา อย่าบอกแม่งจบแมตช์ เฮียแม่งค้าง นั่นไงกูว่าละ เฮ้ยแมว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  แมวเว้ยตานี้ ถ้าตานี้จบกูก็เสร็จแล้วเฮีย เอากูฆ่าใครอีกเนี่ย กูว่าแล้วยิงแม่งยิงไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ตืด นี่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 มึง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 ครับมึงครับ มึงมึงมึงตายซะเถอะมึง มึงอยู่ไปมึงก็ไร้โลกเอ้ยไม่ใช่ไร้ประโยชน์ อ้าวเหี้ยยิงผิดด้าน อ้าวกูอยู่ตั้งไกลไอ้แซด โอ้ ไอ้เหี้ย มาครับได้เวลาแล้วครับ มาครับชาร์จพลังครับผม เมื่อไหร่มึงจะพังวะเมื่อไหร่มึงจะตายโอ้ยเย่โอ้เย่ เฮ้ยเย่ เอโอ้ย เอาอะไรยิงกูวะโอ้โห sniper เล่น snipe เหรอมึงเล่น snipe ใช่ไหม ทีมมึงคุมใช่ไหมเหี้ย แล้วมึงจะรู้ว่าใครใหญ่เหี้ย เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้ เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้เครื่องเหี้ยนี่ใหญ่ มากูยิงก่อนเลยกูยิงสนับสนุนก่อนเลย ใครจะเป็นใครจะตายกูไม่สน ตอนนี้กูขอไปจะ เดี๋ยวกูต้องไปเปลี่ยนเป็น sniper นะครับผม เนี่ย ไม่จบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราฆ่าได้3ครับผม ซึ่งคนอื่นก็ฆ่าได้5ไม่ <coughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมจะไม่ใช่คลิปสุดท้ายสำหรับช่องนี้นะครับ ก็นะครับผมมีข่าวดีจะบอกครับผมคือว่าผมมีช่องใน YouTube 2 ช่องนะครับผมช่องหนึ่งจะเป็นช่องยังไม่รู้จะทำอะไรครับผมแต่ชื่อช่องมันจะเป็นชื่อ G Thai Movie LKC กูไม่รู้กูตั้งชื่อยังไงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวทุกคนจะต้องมากด Subscribe ผมนะครับผมว่าผู้สร้างเป็นคนเดียวกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมนะครับ ต้องชอบนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโอ้โห